สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลฟอร์ดค่ะ วันนี้เบลจะพาดูรถนะคะ NEXTGEN Wildtrak ขับ4สีขาวแต่งหล่อจัดเต็มและคันนี้พิเศษด้วยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนท่อ JTC เป็นคันแรกของ NEXTGEN ก็ว่าได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้เป็น Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ Bi-Turbo แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าแต่งชุดเหล็กรอบคันแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเบลพาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ มาพร้อมกับตัวอักษร FORD นะคะสีดำคลิปสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเนี่ยเขามาพร้อมกับไฟ LED สีส้ม 3 จุดค่ะ กระจังหน้าขนาดใหญ่ให้ตัวรถดูมีมิติที่หล่อล่ำมากๆนะคะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าทรง C Cam ของรุ่น Wildtrak 4x4 เนี่ยเขาเป็นไฟหน้าที่มีเอกลักษณ์มากๆ เพราะว่าได้เป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ ซึ่งสังเกตง่ายๆเลยจะเป็นรุ่นเดียวนะคะ หรือจะเป็นไฟหน้าที่มีในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นด้วย เป็นไฟหน้าแบบลูกแก้ว 2 ลูกแบบนี้นะคะ มันทำงานเนี่ยอัตโนมัติ ปรับแสงสูงต่ำนะคะ แล้วเขาก็กรอกลูกตาขึ้นลงเหมือนลูกตาคนเลยนะคะ ซึ่งไฟหน้าแบบนี้พี่ๆจะเห็นได้ในเฉพาะรถ Wildtrak 4x4 Everest 4x4 และ Raptor 4x4 เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มีการติดชุดครอบไฟหน้าให้กับตัวรถเรียบร้อยค่ะ มาดูกันชนด้านหน้ากันบ้างค่ะ กันชนหน้าคันนี้นะคะ เสริมหล่อด้วยตัวกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ รุ่นยอดนิยมเลยก็คือรุ่น King Series นะคะ ซึ่งกันชนหน้าเหล็กของรุ่น King Series เนี่ยเขามาพร้อมกับตัวไฟ T in 1 นะคะ ซึ่งไฟ T in 1 เนี่ยโคมด้านนอกเขาเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนโคมด้านในเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ซึ่งไฟหรี่ไฟเลี้ยวตรงนี้เขาจะติดส่องสว่างพร้อมๆ กับตัวไฟ Daylight ที่มากับตัวรถนะคะ ตลอดเวลานะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่กลางวันและกลางคืนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ รุ่นขับ 4 เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้กับอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถ 4 จุด กันชนด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนแล้วเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลย เพราะว่ากันชนหน้า Hamer เนี่ยเขาออกแบบมาให้รองรับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถและถุงลมด้วยก็คือ Airbag นะคะ ในกรณีถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย Airbag ยังทำงานได้ปกติเลยค่ะ เซ็นเซอร์หน้าก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ทั้ง 4 จุดยังใช้งานได้ปกติค่ะ กระจังหน้าก็เช่นเดียวกัน รุ่นนี้เขามีกล้อง 360 องศามาถามว่าการเปลี่ยนกระจังหน้ามีผลกับกล้องไหมไม่มีนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลย ซึ่งตัวกล้องด้านหน้าเนี่ยจะซ่อนอยู่ใต้อักษร FORD นะคะ แล้วกล้องด้านหน้าของรุ่น NEXTGEN เนี่ยเขามาพร้อมระบบฉีดล้างทำความสะอาดเลนส์กล้องด้านหน้าด้วย ทำความสะอาดดียังไงใช่ไหมคะ มีไว้ทำไม เวลาพี่ๆขับรถแบบนี้ต้องออฟโรดแน่นอนนะคะ เวลาที่เราลุยนะคะ มีโคลนมีอะไรกระเด็นก็แล้วแต่ ถ้ามีโคลนกระเด็นขึ้นมาบังเลนหน้ากล้อง พี่ๆไม่ต้องเดินลงจากรถมาเช็ดนะคะ เราสามารถเปิดระบบฉีดล้างทำความสะอาดตัวเลนกล้องด้านหน้าได้เลยนะคะ วิธีการเปิดเหมือนเปิด น้ำฉีดกระจกด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับด้านล่างของตัวกันชนหน้าเขามีตัวห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ หรือห่วงลากจูง อันนี้มาพร้อมกับชุดกันชนนะคะ ซึ่งลากจูงได้รองรับน้ำหนักถึง 3.5 ตันนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ เพราะว่าเขายึดอยู่กับชัดซีตัวรถนะคะ ก็หล่อๆแบบนี้เลยอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อค่ะว่าเสริมหล่ออะไรบ้าง คันนี้นะคะมีการติดคิ้วซุ้มล้อดำด้านขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดเงินนะคะ ซึ่งหมุดตรงนี้เขาเรียกว่าหมุดหลอกนะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่ชอบ ถามว่าเปลี่ยนคิ้วซุ้มล้อได้ไหมได้ค่ะ เรามีหลายแบบหลายทรงตอนนี้ออกแบบมาประมาณ 4 แบบให้เลือกได้แล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะ อยากเห็นแบบอื่นๆ พี่ๆก็ทักมาได้เลยนะคะ หรือแค่ดูคลิปเบลนะคะเบลมีแบบให้เลือกมากมายเลย แล้วมาดูความหล่อของช่วงล่างคันนี้กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวยางค่ะ ยางเนี่ยสเปคที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็น highway terrain ก็คือเป็นดอกยางเล็กๆนะคะ เน้นความเงียบ เน้นการวิ่งในถนนดำคันนี้เลือกเปลี่ยนเป็นยางแบบ Lux Terrain นะคะ ซึ่งสังเกตว่าดอกยางจะมีความชัดนะคะ แล้วก็มีร่องดอกยางที่ค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเดิมมากๆ แล้วคันนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนตัวสเปคยางอ่ะใช้เป็นสเปคอยู่ที่ 285 55R20 นะคะ ซึ่งตัวยางอันนี้นะคะ หน้ากว้างยางอ่ะมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวแก้มยางเนี่ยคล้ายคลึงเดิมแต่ล้อแม็กใช้ขอบ 20 ซึ่งขนาดแม็กเนี่ยมีความกว้างกว่าเดิมนะคะ ล้อแม็กอันนี้เขาเลือกเป็นลายสีดำขลิบเงินนะคะสำหรับล้อแม็กเนี่ยพี่ๆสามารถเลือกลายได้เบลมีหลายแบบหลายลายสามารถเลือกสไตล์ได้ คันนี้มีการยกขึ้น 2 นิ้วค่ะ ในส่วนของการยกขึ้น 2 นิ้วแบบนี้นะคะ คันนี้เขาเลือกใช้ปีกนกปรับองศาได้ของ Profender ด้วยนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนเพื่อให้การปรับองศาของตัว camber เนี่ยไม่เพี้ยนนะคะ การกินหน้ายางจะเสมอกัน มาดูความหล่อด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ก็มีการติดสติกเกอร์นะคะ เพิ่มลวดลายนะคะ คันนี้เขาเลือกใช้คำว่า Hamer ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ แต่ใจชอบเราก็ติดเลยค่ะ ใช้สติกเกอร์แบบดำด้านนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวบันไดข้างเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นบันไดข้าง Hamer รุ่น Shadow นะคะ ซึ่งบันไดข้างอันนี้เขามีไฟ ที่ส่องพื้นอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ มาดูความหล่อด้านหลังกันบ้างค่ะ สำหรับ roll bar นะคะ roll bar ของ Wildtrak เขามีมาให้อยู่แล้ว แต่คันนี้มีการเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเป็น roll bar เหล็ก อันนี้เป็นงานของ Hagen ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะพิเศษและเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลย เห็นแบบนี้เนี่ยรู้เลยนะว่าเป็นของ Hagen นะคะ แล้วคันนี้เขาเรียกว่ารุ่น Tanker นะคะ ถ้าพี่ ๆ ชอบแบบนี้นะ บอกว่า Hagen รุ่น Tanker เบลรู้เลยว่าคืองานนี้ค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของรุ่น Hagen Tanker อันนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวถาดวางของเหล็กด้านบน แบบนี้เลยค่ะ นี่หล่อไหมคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 และไฟสปอตไลท์ด้านหลังให้ด้วยนะ หล่อจัดเต็มมาก ๆ เท่านั้นยังไม่พอค่ะสำหรับคันนี้มีการติด roller lid ด้วยนะ นี่เลย อันนี้คือ roller lid ไฟฟ้าค่ะของ Hamer นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ซึ่งใช้การสั่งงานได้แบบไฟฟ้าแบบรีโมทและผ่านสมาร์ทโฟนด้วยนะ บอกเลยว่าล้ำสุดๆค่ะสำหรับตัว roller lid ของ Hamer นะคะเขาติดตั้งเนี่ยเพื่อปิด ด้านหลังของตัวกระบะท้ายเราสามารถเก็บของด้านหลังได้ และอันนี้นะคะบอกเลยว่าเขากันน้ำได้ถึง 97% กันน้ำได้ 97%เลยนะสำหรับตัว Roller Lid ของ Hamer นะคะ อันนี้ถ้าพี่ๆเก็บของด้านใน เราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเปื้อนน้ำเปียกน้ำนะคะ เขาทำมาออกแบบมาได้ถือว่า perfect เลยนะคะ โอเค มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ ไฟท้ายของรุ่น 4x4 นะคะ เรามองข้ามไม่ได้เพราะว่าไฟท้ายเนี่ยเขาเป็นรุ่นเดียวที่ได้เป็นแบบ Full LED นะคะ ซึ่งเวลาเราเปิดไฟหรี่เนี่ยมันจะติดเต็มนะคะ แล้วก็คันนี้เบลติดชุดครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราติดฝาครอบกระบะท้ายนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเราเลือกทำตัวอักษรเป็นสีขาวนะคะ เว้นโลโก้เพราะว่าใต้โลโก้มีกล้องถอยหลังค่ะ และก็เพิ่มมิติให้กับตัวหนังสือ Ranger ด้วยตัวหนังสืออะคริลิกสีดำด้านค่ะ กันชนท้ายหล่อๆแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าคันนี้เลือกติดกันชนท้ายของ Hamer รุ่น Nova Series และเพิ่มออปชันก็คือเพิ่มตัวปากนกแก้วเข้าไปค่ะสำหรับตัวปากนกแก้ววันนี้นะคะเขาติดเอาไว้ใช้ในงานลากจูงนะถ้าพี่ๆไม่ติดก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเอาไว้ติดใช้งานลากจูงค่ะ ก็ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ และที่พลาดไม่ได้ นี่เลย อันนี้คือท่อไอเสียนะ ปกติรุ่น Next Gen Ranger ท่อไอเสียมีข้างเดียว แต่คันนี้พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนท่อไอเสียมา อันนี้คือท่อไอเสียของ JTC นะคะ เป็นไทเทนะ ไทเทเนียมดียังไงนะคะ คือมันมีน้ำหนักเบานะคะ เปลี่ยนท่อเพื่ออะไรเบลต้องบอกก่อนว่าการเปลี่ยนท่อเนี่ยมันทำให้ระบบการเดินของไอเสียนะคะ มันโล่งขึ้น เปรียบง่ายๆเลย ให้เห็นภาพชัดๆเวลาเราหายใจเข้าหายใจออกอะค่ะ มันโล่งมันโล่งประมาณนี้เลยนะคะ ก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ แล้วก็เพิ่มแรงม้า2ม้าด้วยประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นต้นแบบอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เปลี่ยนในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมที่ถือว่าได้จัดเต็มมากๆนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบการตกแต่งแบบคันนี้นะคะ สามารถโทรหาเบลได้เลย 0946951429 ค่ะ เบลขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ พี่ๆที่ชอบเบลนะคะ หรือชอบคลิปชอบการนำเสนอรถของเบลนะคะ ฝากกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดสำหรับรถหล่อๆนะคะ คันที่เบลจะทำต่อไปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะเบลฝากคันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ